สวัสดีค่ะ วันนี้แตนจะมาแนะนำ2บริการของทางห้างทองชัยภัทรนะคะ ซึ่งเป็นบริการที่ทางร้านทองเรามีมานานแล้ว แต่ลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ ซึ่ง2บริการนี้ได้แก่บริการออมเงินและบริการออมทองค่ะ เดี๋ยวแตนจะอธิบายให้ฟังถึงลักษณะการออมของการออมเงินและการออมทอง อีกทั้งข้อดีของ2บริการนี้ค่ะ เริ่มต้นที่การออมเงินนะคะ การออมเงินก็คือการที่ลูกค้าสามารถทยอยสะสมเงินออมหรือเงินฝากไว้กับทางร้านทองชัยภัทรค่ะ โดยร้านทองชัยภัทรทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเงินออมของลูกค้า แทนการที่ลูกค้าจะเก็บเงินออมเหล่านั้นไว้กับตัวเอง หรือไว้กับบัญชีส่วนตัวของตัวเองนะคะ โดยลูกค้าสามารถเริ่มออมเงินกับทางร้านทองได้ด้วยขั้นต่ำรายการละ 50 บาทค่ะ จะออมเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของการออมเงินกับห้างทองชัยภัทรค่ะ ข้อดีข้อแรกนะคะก็คือลูกค้าสามารถออมเงินเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะทางร้านเรานะคะไม่ได้กำหนดระยะเวลาของการออมว่าจะต้องออมทุกๆวันทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนนะคะ ลูกค้าสะดวกเมื่อไหร่ก็ออมเมื่อนั้นค่ะ โดยมียอดขั้นต่ำรายการละ 50 บาท ส่วนข้อที่2นะคะ ในการออมเงินลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าอาจจะอยู่ต่างจังหวัดคนละจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าการออมของเรานะคะ สามารถใช้วิธีการโอนเงินเพื่อเข้ามาออมได้ค่ะ ข้อที่3นะคะสำหรับการถอนลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าต้องการถอนออกเป็นเงิน หรือถอนออกเป็นทองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ลูกค้าอาจจะออมเงินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มียอดเงินออมเพียงพอต่อการตัดซื้อทอง อาจจะน้ำหนักครึ่งสลึง1สลึงหรือมากกว่านั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกที่จะถอนออกเป็นทองได้ค่ะ โดยเราจะดูราคาทองณวันที่ถอนค่ะ ซึ่งข้อดีของการถอนออกเป็นทองนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเลือกช่วงเวลาของการถอนได้ ยกตัวอย่างเช่นหากช่วงนี้ทองราคาแพง ลูกค้าก็สามารถเลือกที่จะเก็บเงินออมไว้ในบัญชีเหมือนเดิมก่อน รอให้ราคาทองถูกลงหน่อยนะคะ ลูกค้าก็ค่อยเลือกถอนทองณช่วงนั้น เปรียบเสมือนลูกค้าได้ซื้อทองในช่วงราคาทองที่ถูกลงค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อดีของการออมเงินกับร้านทองชัยภัทรนะคะ ก็เปรียบเสมือนการที่ลูกค้ามีร้านทองชัยภัทรเป็นเพื่อนหรือเป็น partner ในการช่วยดูแลเงินออม และช่วยออมเงินของลูกค้าค่ะ เพราะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ออมเงินกับทางร้านเราเล่าให้ฟังว่า ถ้าเขามีเงินอยู่ที่ตัวเนี่ยค่ะ ก็คือเก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินหมด หรือบางท่านนะคะ มีการเปิดบัญชีส่วนตัวแยกเพื่อเก็บเงิน แต่พอถึงเวลาจริงก็ต้องดึงเงินเหล่านั้นไปใช้นะคะทำให้เมื่อพวกเขามาเปิดออมเงินกับทางร้านทองนะคะทำให้มีเงินออมมากขึ้นที่แท้จริง ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นข้อดีในการออมเงินกับร้านทองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการออมทองค่ะ การออมทองนะคะคือการที่ลูกค้าสามารถทยอยสะสมน้ำหนักทองไว้กับห้างทองชัยภัทรได้ โดยการถัวเฉลี่ยราคาทองในแต่ละครั้งของการออมค่ะ และเมื่อลูกค้าสะสมน้ำหนักทองครบแล้วนะคะ สามารถเลือกถอนได้ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือทองคำรูปพรรณค่ะ โดยการแยกจ่ายค่าบล็อกและค่ากำเหน็จแยกต่างหากค่ะ แตนจะมาขอยกตัวอย่างการออมทองให้ดูนะคะ สมมุติราคาทองคำวันนี้อยู่ที่ 31,200 บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง จะเห็นได้ว่าด้วยราคา 31,200 บาท คิดเป็นน้ำหนักทองที่ 15.2 กรัม และถ้าหากลูกค้าออมเงินวันนี้ 50 บาทนะคะ คิดเป็นน้ำหนักทองที่ 0.02 กรัมค่ะ เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอานะคะ โดยสรุปนะคะจะเห็นได้ว่าทั้งการออมเงินและการออมทองต่างก็มีข้อดีของตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดในความแตกต่างกันคือ ในการออมเงินนะคะ ทางห้างทองชัยภัทรจะบันทึกรับเงินของลูกค้าเป็นหน่วยเงินบาทตามที่ลูกค้าโอนมา แต่สำหรับการออมทองนะคะ ทางห้างทองชัยภัทรจะมีการบันทึกในสมุดออมทองเป็นหน่วยกรัมนะคะ จากยอดเงินที่ลูกค้าโอนมาเราจะต้องแปลงเป็นน้ำหนักทองก่อนค่ะ แต่ทั้งการออมเงินและการออมทองนะคะ สามารถถอนออกมาเป็นทองคำแท่งหรือทองคำรูปพรรณได้ทั้งคู่ สิ่งที่ต่างค่ะ คือการออมเงินสามารถถอนออกมาเป็นเงินได้ด้วย ในขณะที่การออมทองถอนออกมาเป็นเงินไม่ได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการออมเงินนะคะ จะมีความยืดหยุ่นที่มากกว่าค่ะ แตนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นในความแตกต่างระหว่างการออมเงินและการออมทองค่ะ แต่ทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นการช่วยเก็บเงินให้ลูกค้าแล้วก็ได้ทองคำค่ะ ถ้ายังไงหากใครสนใจอยากออมเงินออมทองกับห้างทองชัยภัทรนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ และก็ขอฝากติดตามเพจ Facebook ห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจค่ะ และอีกทั้งฝากกดติดตามกดไลค์และ Subscribe YouTube ช่องซ้อแตนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ